เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลยเสียเลือกใช้นะครับคันนี้ เป็น Nissan นะครับ teana ครับรถหรูหราเลยรถหรูผู้บริหารนะครับเบาะปรับไฟฟ้าด้วย นั่งสบายนุ่มๆ body กว้างขวาง เบาะหนังสวยๆฟูๆครับไม่ขาดไม่แฟบรถสมบูรณ์ครับแผงคอนโซลตัดลายไม้ด้วยเกียร์ออโต้เขาครบทุกเกียร์กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ แอร์เย็นฉ่ำครับที่สำคัญได้เบาะปรับไฟฟ้าครับช่วงล่างก็นิ่ม นั่งสบาย แล้วราคาก็ไม่แพงนะครับคันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ไปขับโชว์หล่อๆได้เลยนะครับ ขอฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยให้เลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับรถสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อทุกวัน ฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้พร้อมใช้ได้เลยนะครับ ขับกลับได้เลย เดิมๆไม่เคยแก๊สเล่มเอกสารครบ ภาษี หกแปด แอร์เย็น ช่วงล่างแน่นครับ แม๊คใหม่ยางใหม่ครับ กิบกิบดอกหนาๆ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้น้อย สภาพดีมากครับ เจ้าของดูแลดีไปใช้ต่อได้ยาวแล้ว สี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยครับ โคตรคุ้ม ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อประจำ ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับกันได้ พิกัดดูรถอยู่ปราจีน เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ